สวัสดีครับ ลุงศักดิ์.ชาแนล สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับเนาะ ทั้งเพื่อนไทย เพื่อนลาว ต่างประเทศนะครับ มื้อนี้ลุงศักดิ์ก็สิพามาเบิ่งอ้อย พี่น้อง อ้อยที่ว่าได้รับน้ำฝนเมื่อคืนนี้นะครับ โอ้ เมื่อคืนก็ตกแฮงอยู่ครับ น้ำโฮงหลายเติบอยู่ครับพุ้น บักม่วงก็หล่นเต็มดินเลยพี่น้องเนี่ย บักม่วงหล่นเต็มดินเลย มีแต่บักม่วงสุก บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อ ลมแฮงอยู่ครับเนาะ เมื่อคืนก็ลมแฮงอยู่ เทิงลมแฮง หมากไม้หมากไหลหล่นเต็มดินเลย มีแต่บักม่วงสุกครับ น้ำดอกไม้นะครับเนี่ย บักม่วงสุกน้ำดอกไม้ หล่นเต็มดินเลยพี่น้อง มีแต่บักม่วงสุก โอ้ ขวน ลมแฮงจนขวนขาดเป็นตัวเนาะครับเนาะ มันขวนบักม่วง ขวนบักม่วงขาดเบิดเลย พี่น้อง ใบตาย อ้อยตายเกือบเบิดเนาะครับเนาะ อ้อยลุงศักดิ์ก็ได้ นี่ อ้อยงามๆ เด้พี่น้องนี่ เพิ่นได้ปุ๋ยรอบแรก ลุงศักดิ์ได้มาใส่ปุ๋ยให้ งามคัก บาดเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งแหน่ เหลืองลงเบิดแล้วครับ ความแห้งแล้งของบางหันเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่งพี่น้อง สิพาย่างมาเบิ่ง โอ้ ฝนตกแฮงเด้อครับ เบิ่งดินนะพี่น้อง เบิ่งดินเด้อ ดินยังอมน้ำอยู่ สิกวดเบิ่งดินเนาะ ลงเลิกปานใด ซุ่มเลิกปานใด ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับนี่ ฝนลงเลิกเด้อพี่น้อง ลง ยังเป็นก้อนอยู่ ขนาดดินทรายครับนี่ ดินทราย ลงเลิกอยู่เนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ได้ เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย แห้งตายเบิดนะ อ้อยแม่ มันแล้งว่าหั่นเนาะ ขาดฝนช่วงว่าหั่น อ้อยเหี่ยวแห้งตายลงเบิด มันสิมีอ้อยซ้ำบ่ เกษตรออฟ อ้อยลุงศักดิ์คือตายคักแน่แท้ ของเกษตรออฟคือสิบ่ตายดอกติเนาะ อ้อยเนาะ <laughs> ของลุงศักดิ์ สิหาสายแล้วมาซ้ำบาดอ้อยมึงเนี่ย ตายเบิดเอาโลด ตายเป็นดอนเป็นดอนเนาะ หม่องใดหินอยู่ตื้นตาย คันหม่องใดหินอยู่เลิกก็ไคอยู่เนาะ ก็สิบ่ค่อยตาย ตรงนี้เหี่ยวเฉาลงเบิดแล้ว ใบกรอบใบพันเข้าแล้ว แต่ว่าได้รับน้ำฝนก็สิไคแหน่อยู่ดอกบาดนี้เนาะ หม่องใดดินเพิ่นดินหินอยู่เลิกก็สิบ่ค่อยตายปานใด แล้วก็เขียวอยู่ทางพุ้น นี่ทางดิน ทางหินอยู่เลิกนะครับ มันก็สิเขียวอยู่ โอ้ เสียดายอ้อยไหมพี่น้อง เสียดายอ้อยคัก มันแล้ง สูบน้ำก็บ่ไหวครับ เกษตรออฟ น้ำอยู่สาก็เบิด น้ำอยู่ห้วยก็เบิด สูบมาใส่ นี่ มีต้นม่วงสองต้นพอได้ฮ่ม หมากก็บ่ได้มาเบิ่ง ยามบ่เบิ่งฝนตกเมื่อคืน หมากหล่นเต็มดินเลย พุ้นลงไปฮอดพุ้นละ ฮอดห้วยพุ้นลงไปพุ้น เหี่ยวตายหลาย เป็นดอนเป็นดอนอยู่ จั่งใด หม่องใดได้สูบน้ำใส่ก็ไคอยู่เนาะ ได้สูบน้ำใส่ก็ไคอยู่ดอก หม่องใดบ่ได้สูบน้ำใส่ตายเบิดเอาโลด ย่างมาเบิ่งกันนะพี่น้อง นี่ หม่องซี้มันก็ไคอยู่นี่ สูบน้ำ ไหลน้ำมาแต่พุ้น น้ำประปา น้ำประปาก็บ่ไหวพี่น้อง โอ้ย ค่าไฟแพง ตกเดือนละ 800-900 เนาะ ลางเดือนก็พัน แต่ว่าก็ได้สูบแต่ช่วงนี้ล่ะ ช่วงมันแล้งอยู่นี่เนาะ ประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละ ถ้าสูบใส่ นี่ตายไปเบิดเลยเทิงๆ ย่างมาเข้าฮ่มก่อน <laughs> แดดฮ้อน สิมาหากินหมากม่วงสุกพร้อม เอาถุงยางมาใส่นำอยู่ โอ้ บ่ไหว บ่ไหวเด้อ บาดนี้เด้อ คันฝนบ่ตกมาอีกกัน คันฝนบ่ตกอีกก็คือเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บาดนี้ เรียบร้อยเบิดเลย คันฝนบ่ตกมาใส่เนาะ ม่วงสุกก็โลนเต็มดินเลย น้ำดอกไม้ แต่หน่วยงามๆ เหลืองเออเบิดละ หวานๆ นี่พี่น้อง ม่วงตัวนี้หวาน เฮ้ย บ่ไปไสก็บ่คิดฮอดนำอ้อยแล้ว อ้อยก็มาเหลืองเบิดเลยเนาะ บางเบิดแล้วพี่น้องนี่ บาง แต่กี้หนาๆ เนาะ เอามาเสียหญ้าให้เพิ่น จนว่าสิเสียบ่สอดพู้นแหละพี่น้อง มันหนาหลาย เดี๋ยวนี้ยังบางเบิดแล้ว น้ำห้วย ห้วยอยู่ทางใต้ครับ นี่ห้วย ห้วยทางใต้ ลุงศักดิ์ก็สูบมาใส่ สูบมาใส่จนห้วยเบิดเลย จนได้กินปลา <laughs> ปลาก็ได้กินเบิดแล้ว น้ำก็เบิด ปลาก็เบิด บาดนี้ อ้อยก็เกือบเบิดคือกัน อ้อยก็ยังแน่ ไคแน่ฝนตกมาใส่เนาะ ถ้าฝนบ่ตกมาใส่ก็ย้านไปนำกันเบิดอยู่เทิงปลา เทิงห้วย เทิงน้ำ ฝนตกมาใส่ก็ไคแน่ โอ้ เอ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งสิดอกว่า บางฝนบ่นั้นตก ว่าหั่นก็เกือบบ่รอด ไคแน่ฝนตกมาใส่ น้ำหง เบิ่งพี่น้อง น้ำหงอยู่ เพิ่นจนว่าเพิ่งบก ดินดำปื้อๆ อยู่ โอ้ย เสียดายอ้อยเนาะ หม่องมันตายแหม พี่น้อง ตายหลายอยู่เด้ ของเกษตรออฟก็สิไคดอกเนาะ บ่ตาย ของลุงศักดิ์ตายแล้ว เกษตรออฟมีพันธุ์อ้อยบ่เนาะ มาแบ่งปันลุงศักดิ์ได้นี่ เดี๋ยวมาสามนี่ไหม นี่ไหม มันเป็นวาง เป็นวางอยู่ ตายไปแล้ว ตะกี้ตะก่อน โอ้ หนาตึดพุ่นนี่เกษตรออฟ พู้นลงไปทางพุ่นพุ่นนี่ เหลืองเออเหือพุ่น เหลืองเออเหือเบิดเลย ตายหลาย ตายหลาย ตายบ่น้อยอ้อย จังหนึ่งเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งนี่ นี่เกษตรออฟ ตายความแห้งแล้งว่าหั่นละ อ้อยพันธุ์ว่าหั่นก็ยังหลายอยู่แล้ว ลุงศักดิ์ว่ามันฝนสิบ่ขาดช่วงโดนปานนี้เนาะ ตัดขายให้เขาเจ้า ให้มันจ่งไว้ก็สิได้เฮ็ดพันธุ์อยู่ดอก ก็สิพอได้เฮ็ดพันธุ์สามอ้อยอยู่ มาตัดให้เขาเจ้าเบิดเนาะ ตัดให้เขาเจ้าเบิดก็เลย เจ้าของก็เลยบ่มีอ้อยสามตัวบัด นึกว่ามันสิบ่ร้ายแรงปานนี้เนาะ นึกว่ามันจะบ่ตก นึกว่าจะตกไวๆ มันบ่แม่น เดี๋ยวมาหาเก็บบักม่วงดีกว่าเนาะ เบิ่งแล้วก็ส่ำเก่าล่ะ <laughs> มาหาเก็บบักม่วงก่อนพี่น้อง เอาบักม่วงสุกเนาะ ฝนตกแฮงเด้พี่น้องเบิ่งแหน่ ขวนก็หล่น บักม่วงขวนยาวๆ แม่ลมเด้เมื่อคืน ลม ลม ทั้งลมทั้งฝนมานำกัน ขวนยาวๆ หล่นเบิด ก็สิหาหน่วยสุกมัน หยิบไปใส่ เอาถุงไว้ก่อน เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวลุงศักดิ์หาเก็บบักม่วงสุกกันเนาะ หาเก็บบักม่วงสุกไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อน พอได้บ่ายข้าวเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ลุงศักดิ์ชาแนลนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอ้อย <laughs> อ้อยเกือบตาย บ่แม่นอ้อยตายนะครับ เกือบตายก็มีนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ลุงศักดิ์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เก็บบักม่วงต่อ